สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป deck profile ค่ะของ เบอร์มิวด้า ไทรแองเกิล ค่ะ ชุด VEB 15 นั่นเองนะคะ จะเป็นชุดจากกล่องนี้นั่นเองนะคะ โดยจะเป็นสายแรกของคลิปเราเลยสำหรับเรื่องนี้จะเป็นสายเวลนั่นเอง เป็นสายปริซึมที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะ และทุกคนคงจะรู้ถึงชื่อแล้วก็รู้ถึงความสามารถมันดีใช่ไหมจากคนที่เคยเล่นญี่ปุ่นมา หรือว่าคนที่เคยได้ยินผ่านๆ ซึ่งความสามารถของปริซึมเนี่ยโคตรเก่งเลยนะคะ อะไรก็ไม่รู้มี wave มี drive มี power มีเฮได้ก็มีมือคืน คือสุดมากๆ รวมถึงการป้องกันที่โคตรหนาแน่นเลยนะคะ กับการที่มีของเจ้าเอลลี่มาอยู่ใน deck ด้วย ก็เป็นการ์ดที่หลายๆคนน่าจะเกลียดไปเลยนะคะสำหรับเอลลี่ เป็นเกรด1ที่ shield 20,000เหมือน heal trigger เลย นะคะ ก็เราจะมาดูกันเลยว่าใน deck profile สายปริซึมเนี่ย พี่ยายาใส่ลงไปใน deck มาก แล้วก็สามารถจัดตามเล่นกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ หาของไม่ยากเลย เรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวเริ่มก่อนเลยดีกว่า ตัวเริ่มจะใส่เป็นน้องใหม่เบอร์บิวด้าไทแองเกิลชิซุคุนั่นเอง เป็นตัวเริ่มบล็อกใหม่ ในบล็อก BV15 นี่แหละ แล้วก็เป็นตัวของ Critical Trigger ค่ะ กับเป็นเจ้าตัวของ Lover Hope Lina นะคะ ใส่มา 4 ใบ และก็ Critical Trigger ค่ะ จะเป็นตัวของ Direct Shine พาซูนะคะ นี่นะคะ พาชูใส่มา 4 ใบนั่นเอง และก็มี Draw Trigger ค่ะ ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ กับเจ้าตัวของ Draw PG ค่ะ Glistery Baby Rene นะคะ นี่นะคะ ใส่มา 4 ใบนั่นเอง ขยับหน่อย เป็น Draw PG นะคะ และ Heal Trigger Art ใหม่ค่ะ ของบล็อก BB15 นะคะ อาทิทัชเชียพีพีเรอานะคะ ใส่มา 4 ใบนั่นเองก็จะเป็นคี8 ดอ4 ฮิว4นะคะสำหรับ deck ของปริซึมนั่นเอง นี่ก็จะเป็นเกรด1ทั้งหมดของพี่ยาค่ะ ไอเกรด0ไม่ใช่เกรด1ตามมาที่เกรด1กันดีกว่า เกรด1นะคะ พี่ย่าก็จะใส่เป็นเจ้าตัวใหม่ค่ะ เนื่องจากเราเล่นสายปริซึมเราก็ต้องใส่ตัวปริซึมค่ะ กับเจ้าตัวของปริซึมอิมเมจเคลียร์นะคะ นี่เลย เคลียร์มีความสามารถ auto vanguard เมื่อลงสนามดู top 7 ใบบนสุดของกองการ์ดค่ะ แสดงการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าที่มีคำว่าปริซึมไม่เกิน1ใบนะคะ ที่แสดงและเอาขึ้นมือและสลับกองการ์ดค่ะ และก็มีความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามจาก bind zone นะคะ skill คือความสามารถก็คือ bind การ์ดที่มีชื่อปริซึมนะคะ จาก drop zone 1ใบนั่นเอง จากนั้นจั่วการ์ด1ใบค่ะ และเจ้าตัวนี้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn และก็เจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวบล็อกใหม่นั่นเอง ตัวที่พี่ยาพูดถึงเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ กับเจ้าตัวของเอลลี่นั่นเอง เอลลี่นะคะ Mermaid Idol เอลลี่มีความสามารถ van rear ค่ะ เมื่อจบการต่อสู้นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit หรือ boost hit นะคะ ในการต่อสู้ที่โจมตี vanguard ค้นหาเจ้าตัวมันเองเนี่ยค่ะ จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบนะคะ แล้วเอาขึ้นมือสลับกอง ถ้านำขึ้นมือนะคะ ให้ retire การ์ดใบนี้ที่ช่อง rear guard ค่ะ แล้วก็ auto ที่ช่องการ์ดเมื่อ unit นี้ลงสนามนำชื่อตัวมันเองจาก drop zone นะคะ ไปใต้กองและ shield จะบวก10,000จนจบการต่อสู้ โคตรเก่งเลย อ่ะอีกหนึ่งใบค่ะ ตัวนี้ติดเอาไว้เวลาเราเล่น key หลักของ deck เราเป็นอาวุธลับในการเล่นนะคะ กับเจ้าตัวของ Persister p e r l e นะคะ เป็น Continue ค่ะ ใส่ได้เพียงหนึ่งใบ และมีความสามารถ Continue rear guard อีกหนึ่งอย่างนะคะ บอกว่า Persister p e r l a นะคะ ทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard จะพลังเพิ่มขึ้น 10,000 และ critical บวก1นั่นเอง ก็ถ้ามีเพอร์ล่านะคะ ใบถัดมาค่ะ เป็นเกณฑ์หนึ่งอีกใบหนึ่งเป็นตัวของ e q u i b i l Carrier Spiana นะคะ เมื่อลงสนามคุณสามารถนำการ์ดจาก drop zone ที่มีชื่อเหมือนกับ vanguard เกรด3มา unit เกรด3ของเราช่อง van หรือ rear ก็ได้ แล้วก็นำกลับใต้กอง ถ้ากลับเข้ากองสลับกองการ์ดและ counter charge ค่ะ และตัวของเซตหน้าค่ะ เปิด5หาเกรด3นั่นเอง ก็จะเป็นตัวที่ทุกคนรู้จักกันดีเพราะออกมาให้เราได้ใช้ก่อนหน้านี้นานมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมด 13 ใบค่ะไอ้14 ใบ เราไปดูที่เกรด2กันดีกว่า เกรด2ของเรานะคะ ก็ไม่พ้นหน้าพ้นตาค่ะ ในเมื่อเล่นปีซึมแล้วก็ต้องใส่ปีซึมค่ะ กับปีซึมอิมเมจโรซ่าปลากระป๋องนั่นเอง
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ปลากระป๋องโรซ่านะคะ มีความสามารถ van rear เมื่อลงสนามค่ะ counter blast 1ดู top 7ใบบนสุดของกองนะคะ แสดงการ์ดที่มีชื่อปีซึมจากในนั้นไม่เกิน2ใบนำขึ้นมือค่ะ และที่เหลือเอาเข้า bind นั่นเอง ก็เอา1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า bind นั่นแหละนะคะ แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้นะคะ ลงสนามจาก bind zone unit แถวหน้าที่มีชื่อปีซึมทั้งหมดบวก10,000จนจบ turn เก่งมากเลยโรซ่าปลากระป๋อง ใบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวของใบนี้ก็ออกมาให้เราเล่นนานมากๆแล้วนะคะ ก็เห็นหน้าค่าตาก็ดี กับเจ้าตัวของ Top Idol Aqua นะคะ Aqua มีความสามารถ auto นะคะ เอา auto ก่อน van rear เมื่อลงสนามค่ะนำ normal unit ที่อยู่บนช่อง rear guard ของคุณไม่เกิน1ใบกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือนะคะ จั่ว1และทิ้งการ์ดจากมือ1ใบใช้ความสามารถนี้ได้เพียงการ์ดที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้ได้เพียง1ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะ แล้วก็ตัวสุดเก่งของเราในการแห่ค่ะ ช็อกโกแลตฮาร์ดรีเซลเต้นะคะ ใส่มา3ใบ ใบนี้บอกว่าในมือการ์ดนี้จะเป็นเกรด1นั่นเองเวลาเรา call แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนามดู1ใบบนสูงของกองการ์ดค่ะ call หรือนำเข้า soul นั่นเองใช้ได้เพียง1ครั้งต่อ turn กับการ์ดที่มีชื่อเดียวกันเหมือนกัน และใบสุดท้ายค่ะ ในเมื่อเรามีตัวกล่องเกรด1แล้วก็ต้องมีเกรด2ค่ะ มีเพอร์เล่ต้องมีเพอร์ล่า skill เหมือนกันเลยใส่ได้1ใบและอีกหนึ่งความสามารถค่ะ Persister เพอร์เล่ของเราทั้งหมดในช่อง rear guard ได้รับพลังเพิ่มขึ้น20,000และ critical บวก1นั่นเองเดี๋ยวทุกคนรู้ว่าเอามาเล่นทำอะไรเดี๋ยวรอไปดูที่วิธีการเล่นกันเลยนะคะ ไว้รอดูตอนนั้น แต่เราจะไปอยู่ที่การ์ดเกรด3ของเรากันต่อค่ะ เพราะเกรด2เราใส่มาทั้งหมด12ใบ แล้วก็ไปที่เกรด3กันเลย เกรด3ของเราค่ะ ก็จะใส่หน้า van ของเราค่ะ เราเล่นปีซึมแล้วก็ต้องใส่ปีซึมค่ะปีซึม Image Veil นะคะ ใส่มา4ใบปีซึม Image Veil นะคะ มีความสามารถ Active 1ครั้งต่อ turn ที่ช่อง vanguard ค่า cost คือการ soul blast 1ใบนะคะ แล้วก็ bind การ์ดที่มีชื่อปริซึมนะคะ จากช่อง rear guard หรือจาก drop zone 1ใบนะคะ ถ้า bind unit นี้ได้จะบวก1จนจบ turn และ auto vanguard ค่ะ เมื่อตัวนี้โจมตี cost คือการ counter blast 1ใบและนำ rear guard แถวหน้าทั้งหมดของเรากลับขึ้นมือ จากนั้นค่ะ call การ์ดที่มีคำว่าปริซึมนะคะ จาก bind zone ไม่เกิน1ใบนะคะ ลงช่อง rear guard และถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าจะ call ได้2ใบนะคะ แทนนั่นเอง แล้วก็ตัว keyword ของเราค่ะ key หลักในการอาวุธลับ เป็น Perfect Performance อันจูนั่นเอง มีความสามารถ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard counter blast 1ค่ะ เลือก normal unit กี่ใบก็ได้นะคะ normal นะ เลือก normal จำไว้นะว่า normal normal นะคะ normal ก็คือได้หมดเลย อันจูมีความสามารถที่ช่อง vanguard ค่ะ เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1ค่ะ เลือก normal unit กี่ใบก็ได้นะคะ จากช่อง rear guard ของใครก็ได้นำกลับขึ้นมือค่ะ แล้วก็ทำความสามารถตามการ์ดที่ถูกกลับขึ้นมือด้วยความสามารถนี้2ใบจะบวก 10,000 ให้ตัวนี้จนจบ turn 3ใบค่ะ จะได้รับ Imaginary Gift Force และ 4 ใบค่ะ ค้นหาการ์ด unit จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard นะคะ แล้วก็สลับกองการ์ด นี่ก็จะเป็นเกรด3ทั้งหมดของพี่ย่าค่ะ7ใบ ส่วน force ที่พี่ย่าจะเล่นค่ะ เนื่องจากเราเป็น deck ปั๊ม gift นะคะ แล้วก็จะเล่น force 1เท่านั้นค่ะ ใส่มาเลยเต็มที่ force 1แล้วก็อย่าลืม Quick Shield นะคะบล็อกนี้มี Quick Shield เงือกให้นะคะ เป็นลายเงือกเลยเราไปเข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเซตมือแบบนี้ แล้วก็ขอเริ่มก่อนนะคะสลับกองให้อยู่ในลักษณะของการสุ่มนั่นเองแล้วเราก็จะเริ่มก่อน ในเมื่อเราเริ่มก่อนค่ะ การออกผลที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการเล่นอันจูนะคะ พอได้4 wave นั่นเอง ถึงจะเล่นตัววิววิวก็ได้4 wave เหมือนกัน แต่วิวจะได้ triple drive ซึ่งพี่เอย่าเนี่ยจะเอาแรงบุกแล้วก็การ call ปั่น wave ที่ได้ force ด้วยมาให้วิวเล่นใน turn หน้านะคะ ก็ขอปั๊ม gift จากอันจูก่อนละกัน ในเมื่อเราเริ่มก่อนก็ขอฟาร์ม gift ไปก่อนนะคะวิวจะได้ตีได้แรงขึ้นนั่นเองอ่ะเริ่มก่อนค่ะ เข้า turn จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็จะ ride เป็นเจ้าตัวของใบนี้เลย Prism Image นะคะ clear ตัวเริ่มจั่วการ์ด1ใบค่ะ จากนั้น skill clear ดู7ใบ อ่ะนำการ์ดปริซึมเกรด2หรือสูงกว่าไม่เกินจากนั้นที่เราดูนะคะ ขึ้นมือเราก็จะมีวิวมาให้เราเล่นแล้ว แล้วไม่ต้องทิ้งมือไว้นะ ขึ้นมือฟรีเลย ทีนี้เราก็ turn หน้าเกรด2นะคะ เราก็จะ ride เป็นเจ้าของโรซ่านั่นเองนะคะก็ผ่าน turn ค่ะ ไม่มีอะไรเจ็บ1 damage ค่ะ เป็น heal trigger พลัง van เข้า turn จั่วค่ะโอ้ยมีเอลลี่อีกแล้ว ride ค่ะ เป็นเจ้าตัวของโรซ่า skill โรซ่า counter blast 1ค่ะ ดู7 4 5 6 7 skill ค่ะนำ1ใบค่ะขึ้นมือและนำ1ใบเข้า bind พี่ยาก็จะเอาเกรด2โรซ่าเข้า bind เลือกเวลขึ้นมือมานะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นค่ะเราก็เริ่มเกรด2เราสามารถเฮได้และพี่ยาก็จะลงตัวของ เอลี่ไว้ช่องนี้ค่ะและลงตัวของอาควา skill ของอาควาค่ะเราก็จะยกแบบแก้ๆนะคะด้วยการยกเอลี่ขึ้น จั่วการ์ด1ใบและทิ้งมือ1ใบพี่ยาจะทิ้งเป็นโรซ่าไปนั่นเองไม่ใช่โรซ่าทิ้งเป็นเคลียร์เพราะมันจั่วได้พอดีเนาะถ้าเกิดว่าไม่เจอเคลียร์เมื่อกี้นี้พี่ยาก็จะทิ้งเป็นวิวแทนการที่ทิ้งเป็นเคลียร์เนี่ยเพราะตอนเรา ride เจ้าวิวนะเราจะได้เอา soul blast เจ้าตัวเนี้ยเอาไปเข้า bind แล้วเราจะปั่น wave ได้2ตัวนั่นเองเป็นแผนที่ดีมาก call ค่ะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ boost ก่อน แล้วก็อาจจะ call ไปแบบนี้ นั่นเองแล้วก็เก็บมือไว้อันนี้เอามาขู่ฮิตนะคะเพราะว่าการที่เรามี trigger ด้วยเนี่ยมันจะตีทั้งหมด 28,000 เลยนะ พี่ยาเกาข้างนี้ตีก่อนค่ะจะเป็นอยู่ที่ 18,000และ trigger จะเป็น 28,000 เขาจะต้องปาทั้งหมด 20,000 เพื่อให้ตัวเองเขาจะยืนอยู่ที่เกรด1เขาจะต้องปา25,000เพื่อมิดใครจะไปขาดเพราะเราตี18เราเน็กเป็น28เขาปา 15,000 ก็เป็น25เขาอาจจะปล่อย เราก็เช็คฮิวค่ะอันนี้เราฮิวได้แน่นอน พลังข้าง จากนั้นฮิตค่ะ skill หาจากกล้อง อยู่ไหนเอาเอลี่ค่ะแล้วก็ฆ่าตัวนี้ที่ช่อง rear guard ทิ้ง เป็นการวนของนะคะเราต้องคิดดีๆว่าเราจะปัดเศษพลังไงเพราะว่า deck เนี้ยถ้าปัดเศษพลังกับทำให้คู่แข่งการ์ดยากมันจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในการค้นหาเอลลี่แล้วก็วนเอลลี่เล่นได้ไว้การ์ด ข้างนี้ก็จะเป็น18นะคะเจอ1 trigger ก็จะเป็น28แล้วก็ตัวนี้ค่ะในคอลัมน์เดียวกันมี unit จะบวกอีก 5,000 ค่ะเป็น 33,000 โหเกรด2เลยตี33แรงมากเขาก็ต้อง dam ไหลค่ะพอ dam ไหลความได้เปรียบของเราตอนขึ้นเกรด3ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ก็ตาเขาและเขาอาจจะตีข้างเราแล้วก็ปล่อยเขาตีไปค่ะแล้วก็รับ1 damage ค่ะ อาจจะจน2 damage ก็ได้ heal เข้า turn จั่ว เราก็จะ ride เป็นเจ้าตัวของผิด ผิด ผิด Perfect Performance อันจูก่อนนั่นเองแล้วก็1 Imaginary Gift Force นะคะ พี่ยักษ์ก็จะดันตัวนี้ขึ้นหน้าไป แล้วก็ลงเจ้าตัวของ วิล นะคะ แล้วก็เป็น เอลี่ แล้วก็อาจจะลงเอลี่ไว้ตรงนี้อีกใบหนึ่ง นั่นเอง มือก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาเล่นนั่นเองนะคะเราก็จะเอาข้างนี้ตีก่อนเพราะเดี๋ยวเจ้าตัวนี้มันจะบวกพลังให้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวรอมันลงมาเนาะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วเอาตัวนี้ตีเอาก่อน 23,000 โดยที่ไม่ต้อง boost ก็ได้หรือ boost ไปเลย2131ตีค่ะ อ่ะจากนั้นก็โอ้มันเอา normal พี่เอย่าลงตัวนี้มาก็ได้อ่ะไว้ยกอากันแบบไว้ลงมาไว้ยกนะคะ แล้วก็ skill counter blast 1ใบค่ะ ยก normal unit กี่ใบก็ได้ค่ะ พี่ย่าก็ยก4ใบเลยของตัวเอง หรือว่าอาจจะยกของคู่แข่งรวมกันด้วยก็ได้นะอ่ะถ้าสมมติคู่แข่งมีที่ยกพี่ย่าก็จะไม่ยกหลัง van นะคะ พี่ย่าจะยก3ใบของตัวเอง แล้วก็ของคู่แข่ง1ใบเป็น4อันจูค่ะ ได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 1 Imaginary Gift Force ค่ะ พี่ย่าไปข้างนู้น แล้วก็หาการ์ด normal unit หา unit 1ใบลง rear guard ก็เรามีเพอร์เล่แล้วก็ต้องมีเพอร์ลี่ไอ้มีเพอร์ลี่ก็ต้องมีเพอร์ล่าโอเค แล้ว skill ของเจ้านี้ continue จะเกิดผลทันทีค่ะ บอกว่าข้างนี้ Persistor Perla ทั้งหมดช่อง rear guard ของเรานะคะ บนช่อง rear ได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 critical บวก1ปึ๊บ แล้วก็ skill ของเพอร์ล่าบอกว่า Persistor Perle นะคะ บนช่อง rear guard ของเราทั้งหมดจะได้พลังเพิ่มขึ้น 20,000 critical บวก1เก่งไหม อยู่ดีมีคีเห็นไหม อยู่ดีก็มาเป็นคีได้เลย เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับ deck นี้ อ่ะข้าง vanguard ก็ตีออกทั้งหมด 21,000 31,000 ข้างนี้ก็จะเป็น 28 38 ข้างนี้ก็จะเป็น 20 30 โห2คีหมดเลย ได้เช็คค่ะ คีถ้าเขาไม่ถ้าเขายังไงเขาก็ต้องวัด van นะเพราะว่าเขาต้องกัดข้างไม่งั้นอาจจะต้องมีข้างใดข้างหนึ่งที่จะต้องปล่อยเพราะข้าง2ขีถ้าปล่อยเข้าคู่เลยอะจำได้ไหมว่าต้นเกมเราอะเราดันเขาไป2 damage เพราะเราตีข้างเนี้ยที่ยังแรงมากเลยอ่ะถ้าจังหวะเนี้ยเขายืน2 dam เขาจะต้อง guard van เพราะว่าปล่อยมันจะต้องปล่อย1ข้างแน่ๆอะถ้า guard van ก็พี่ย่าจะไปลงให้ข้างนี้ค่ะ อ่ะข้างนี้ เพราะว่าอีกฝั่งจะเป็นเกรด2เนาะแล้วก็เพิ่ม critical ค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งต่อ trigger จั่วหนึ่งค่ะ อ่ะอันนี้เราก็เพิ่มความแรงเป็น double แรงไปเลย พอ guard van ตัวนี้ไม่มีทางฮิตอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะนี่ก็จะตีไปค่ะ 10,000 20,000 30,000 40,000 2 คี1 2 3 3 คีสิ มีคีตัวเองแล้วคีเพิ่มแล้วก็อันนี้เป็นทั้งหมด3คีเป็นจะปล่อยไม่ได้หรอกถ้าปล่อยจะตายอยู่นะมันจะปล่อยข้างนี้ไม่ได้ถ้าแบบตก trig board ก็แย่อยู่นะเป็น 30,000 40,000ข้างนี้ก็เป็น18 28 38 48,000ค่ะ 48,000 2คีกับ3คีก็อย่างนี้เลยนะคะสำหรับอันจูที่เล่นคู่กับเพอร์ล่าแล้วก็จะดันเขาได้ dam เยอะมากแล้วก็อย่าลืมการ์ดนะคะเขาตีข้างเลยแล้วเราก็ปล่อยเขาตีไปจะตีเลยก็ตีไปนะแล้วก็รับ dam ค่ะรับ dam มาแล้วก็อย่าลืมการ์ดด้วยนะการ์ดสมมติว่าการ์ดประมาณนี้ Stand ค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ride เป็น Prism Image เวลค่ะนี่จะกลายร่างเป็นเวลแล้ว force พี่ยาให้ข้างนี้ เพราะว่าเราจะเอาเกรดหนึ่งมาลงข้างนี้ นั่นเอง เพราะว่าเกรดหนึ่งข้างนี้มันมีตัว boost แล้วก็ขยับเจ้าตัวนี้ลงมานะคะ จากนั้นใช้ skill ของเวลค่ะ soul blast หนึ่งใบพี่ยา soul blast เป็นเกรดสองเอ้ยเกรดหนึ่ง จากนั้นค่ะ ปีซึมพี่ยาก็เอาเจ้าเนี้ยเข้า bind ค่ะ vanguard บวกหนึ่ง drive check และก็ยังไม่หมดค่ะ เราจะ call เจ้าตัวนี้ไปตีค่ะช็อกโกแลตฮาร์ดรีเซลเต้ค่ะ เรามาสุ่มดวงเปิดหัวกล้องจึ๊บ อุ้ยมือดีจังเปิดดีมาก เปิดเอาควา แล้วก็เอาควาค่ะ skill พี่ย่าจะยกเป็น เพอร์แร่ขึ้นมือเพอร์แร่เพอร์รี่ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ อุ้ยจั่วเอลี่อ่ะ ทิ้งหนึ่งอ่ะทิ้งเอลี่แล้วกันแล้วไว้วน ตอนอมกาศอะ call ค่ะ เรามีตัววิวอีกไหมวิวใน drop ไม่มีไม่เป็นไร แล้วก็อาจจะลงไป boost ก็ได้เนาะแต่ว่ามันจะไม่มีการ์ดเอา พี่ย่าลงตัวนี้ไป boost ทำให้มันแรงขึ้น ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ค่ะ เพราะตอนนี้ dam มาเยอะอยู่แล้วลงมา boost ไปเลยนะคะ skill ของอควาค่ะ ในคอลัมน์เดียวกันมี unit อยู่จะบวกพลัง 5,000เราเริ่ม battle กันเลย พี่จะเอาข้างนี้ตีก่อนค่ะ จะเป็นอยู่ที่ 18 นะคะ โจมตีใส่ vanguard ไอ้18ไม่ใช่10 20 28แล้วก็เอาข้างนี้โจมตีค่ะ จะเป็นอยู่ที่10 20 30 10 20 30 35แล้วก็ vanguard โจมตีค่ะ เป็น21,000 skill counter blast หนึ่งใบค่ะ Counter blast เป็นโรซ่าแล้วกัน โรซ่าปลากระป๋อง จากนั้นค่ะ ยก rear guard แถวหน้าของเราขึ้นมือทั้งหมด หลังจากที่เรายก rear guard แถวหน้าของเรานะคะ ขึ้นมือทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ call การ์ดจาก bind zone ที่มีคำว่าปิซึมนะคะ1ใบลงช่อง rear และเนื่องจากคู่แข่งเป็นเกรด3ค่ะ เราจะสามารถ call ได้2ใบแทนนะคะ พี่เอย่าก็จะ call เจ้าเกรด1ลงคอลัมน์นี้ แล้วก็เกรด2ลงคอลัมน์นี้นั่นเอง การที่ลงอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นทำให้เราสามารถปัดพลังได้นะคะ แล้วก็ทำ skill ของข้างนี้ค่ะ เมื่อลงสนามจาก bind zone ค่ะ bind การ์ดที่มีคำว่าปีซึมนะคะ1ใบ เนี่ยจะ bind เกรด1ค่ะ เจ้าเคลียร์ จากนั้นค่ะ จั่วการ์ด1ใบและตัวนี้พลังเพิ่มขึ้น 10,000อุ้ยจั่วคิเสียดายจัง แล้วก็เจ้าตัวนี้ skill ค่ะ เมื่อลงสนามก่อน1 counter blast ค่ะ ลงสนาม1 counter blast ดู7 4 5 6 7แล้วก็ skill ค่ะ เอา1ใบขึ้นมือค่ะ แล้วก็1ใบไปบาย ซึ่งไม่มีปีซึมแล้วเราก็ไม่ได้บายเนาะ เอาขึ้นมือพอ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เมื่อลงสนามจาก bind zone นะคะ unit แถวหน้าทุกใบได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000ไม่มีคำว่าปีซึมเนาะ van ก็จะเป็น 21,000 31,000 3 drive check ค่ะ เรามา drive check กัน triple drive ค่ะใบแรก first check second check final check บอร์ด <laughs> หลอกคู่แข่งเหรอ ถ้าเขาปล่อยฮิต ก็3 drive อะเราดันเขาตั้งแต่เพอร์ล่าเพอร์ล่าแล้ว ยังไงก็ไม่ฮิตหรอก เขาจะ dam ไหลไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละ อันนี้จะตีค่ะ เป็น 18 28 38,000นะคะ ส่วนจะเป็น 18 28 38,000 48,000ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยปีซึมแรงเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เอาไปเล่นกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป deck profile สายปีซึมผสมอันจูนั่นเองก็เป็น deck ที่น่าสนใจมากๆเลย หาของไม่ยากด้วย แต่ที่พี่ย่า <laughs> พี่ย่าก็ถามว่าหาอะไรยาก ถ้าเป็นสำหรับตัวพี่ย่านะใบนี้จะหายากเป็นพิเศษ เพอร์ล่าเพอร์ล่าอาจจะไม่ยากเพราะ VEB 11 ตอนนี้พี่ย่ายังเห็นคนขายเยอะมากนะคะ ตัวที่หายากเหรอ ก็มีแค่ตัวนี้แหละที่หายาก เพราะมันอยู่ตั้งแต่ EB 5 เลยที่เหลือก็รีมาในบล็อกหมด มีทุกอย่างในบล็อก VEB 15 นั่นเอง ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ VEB 15 ก็วางจำหน่ายกันทั่วประเทศแล้ว หลังจากที่คลิปนี้ออกไปก็ จะมีการแข่งขึ้นมาอีกหลาย ๆ งานเลยแหละ เดี๋ยวก็รอดูงานหน้าแล้วกันว่า งานที่เริ่มเก็บ seed player ตามร้านการ์ดเนี่ย แล้วก็ตามงานแข่งต่างๆ ที่กำลังจะเริ่มเก็บ seed player เนี่ย deck อะไรในเงือกเนี่ยจะได้เข้าไปเข้า top ได้มั่งนั่นเองนะคะ แต่พี่ย่าแอบเชียร์ปีซึมพี่ย่าชอบเพราะความน่ารักของน้องอ่ะปีซึมเมดเวลมันสดใสมากๆเลยไม่ได้อวยนะแต่รักมากอ่ะดูดิความน่ารักของน้องสดใสมาก นั่นเองก็ไม่มีอะไรมากแค่เอามาโชว์นิดหน่อย <laughs> ก็ฝากทุกคนนะคะ กดlike กดshare เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ วันนี้พี่ยาย่าก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิป Deck Profile และคลิปไฟถัดๆไปข้างหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย